ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน สำหรับวันนี้นะครับผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับ อ่าเพิ่งได้ เช่าพระมาใหม่นะครับก็หายไปหนึ่งวันสองวันนี้นะครับก็รวบรวมมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ และเป็นรุ่นที่ กำลังนิยมกันแล้วก็เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์ ที่ทุกคน ก็ต้องต้องมีกันนะครับก็คือรุ่น อ่านิยมตอนนี้ก็คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์มาชมกันนะครับวันนี้ผมได้มาทั้งหมดห้าเหรียญมาดู number สี่หกห้าห้า สองสี่สามสี่ สองสี่สองห้า สี่หกสี่แปดและสี่หกสี่เจ็ดเลขค่อนข้างสวยนะครับ และพระก็สวยด้วย สวยรับประกันความสวย สวยเงาไม่มีฝ้าแล้วก็ได้เหรียญ ยันส่วนเสาห้าเนื้อนวโลหะมาทั้งหมดสิบสองเหรียญนะครับ วันนี้ปิดไปแล้ว หนึ่งเหรียญนะครับแต่ผมยังไม่ได้ ถ่ายลง YouTube นะครับนี่ นี่ครับแล้วก็เหลือเหลือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนื้อนวโลหะสองเหรียญเท่านั้น แล้วก็มีย่อยๆเจริญพรล่าง นี่เจ้าสัวป่าตาล มั่งมีสีสุขเนี่ย เหรียญยอดนิยมหนึ่งในสิบนะครับมั่งมีสีสุขแล้วก็ เหรียญลายเซ็น อายุยืนแล้วก็มีทีเด็ดอยู่สองเหรียญ นี่ครับ อันนี้คือทีเด็ดของผมเลย ครุฑเสาห้ากรรมการ อ่าเดี๋ยว ถ้าว่างๆนะครับ ผมจะถ่ายให้ชมกันนะครับเนื่องจาก ในวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์วันเสาร์นะครับผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็เลยยังไม่มีโอกาสที่จะถ่ายพระให้ชมในวันนี้นะครับเนื่องจากถ้าถ่ายไปพี่ๆปิดพระไปพรุ่งนี้ผมก็ยังไม่สะดวกส่งนะครับสะดวกส่งอีกทีก็คือวันอาทิตย์ ก็ให้ชมหน้าพระกันก่อนนะครับ นี่เสาห้า ก็คือทีเด็ดนะครับ จัดจัดอยู่ในลำดับหนึ่งในห้าของ วัตถุ มงคลยอดนิยมวัดรางหมันนะครับเสาห้า ให้ดูกันนิดหน่อย นี่ ดำดำเข้มๆนะครับนี่ ความสวยงาม นี่ ประสบการณ์ ล้นเหลือครับรุ่นนี้ ท่านใดนะครับชอบนวโลหะทักทายกันเข้ามาได้นะครับอันนี้ให้ชมหน้าพระกันก่อนเหลือเพียงเท่านี้นะครับส่วนเลื่อนสมณศักดิ์ ยังมีให้จองนะครับนี่ เนื้อทองแดง เนื้อเงินเนื้อฝาบาทและเนื้อนวโลหะมีครบทุกเนื้อนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้สำหรับวันนี้ผมก็ให้ชม เบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ววันอาทิตย์เรามาพบกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ